สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ้านพร้อมสวนนะครับผม วันนี้เราจะพามาชมบ้านสวนอีกหนึ่งที่นะครับผมที่ตั้งอยู่ตำบลดอนยออำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับผม บนพื้นที่ 5 ไร่นะครับผมบ้านหลังนี้เนี่ย เป็นบ้านสวน 2 ชั้น พร้อมดาดฟ้านะครับผม แถมโกดังด้วยนะครับผมส่วนสวนผลไม้จะมีมะยงชิด ฝรั่งกล้วยเต็มสวนมะม่วง หลากหลายพันธุ์ชมพู่ทับทิมกระท้อน แถมยังมีนาข้าวข้างๆอีกนะครับผมบ้านหลังนี้เนี่ยเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยขับรถเพียง1 ชั่วโมงนะครับผมและก็ยังใกล้สถานีท่องเที่ยว เขื่อนท่าด่านน้ำตกเนี่ยขับรถประมาณ 20 นาที แล้วก็ห่างจากตัวเมืองเนี่ย ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับผมข้างๆมีเพื่อนบ้าน ไม่เปลี่ยวนะครับผม แมคโครโลตัสมีพร้อมแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมทางเรายินดีที่จะให้รายละเอียดนะครับผมขอบคุณครับ